ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆอัน ทุกจุดทุกมองปลอดภัยขอทีมงานไกรทองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไก่ทองครับ
ไปรอดูเข้าคอนะครับ เพราะวันนั้นก็
การเดินทาง
สุดยอดครับ แต่ตอนเข้าคอมันมีปัญหานะครับ เรามารอดูครับ มันจะเหมือนกันไหมครับ
เก้าเพียงเพียงสิบเพียงยี่ยี่สามยี่สี่
รอลุ้นครับ
ระบบวางแผนระบบคอครับทีมงานไกรทอง
การเดินทางเงียบมาก
ไปนะครับ หางใหญ่มากๆนะครับ ราคาไม่สูงมากตอนนี้ก็พอได้ลุ้นนะครับเพียงยี่
ไปฝั่งนี้ปล่อย ปลา
เออเดี๋ยวก็พอ
เพียงลุ้นกันไป ทีมงานไกรทอง ฝากไว้กับเราและหมาทีมงานไกรทองนำตัว กินดีมากนะครับ ของดีราคาถูกนะทีมงานไกรทองลุ้นกันไป
โอ้ไหลแล้ว
เออ พ่อ
ลุ้น
พ่อดูพ่อดู
พ่อสู่พ่อโจนะครับผม รอลุ้นกันไปนะครับ เข้าคอได้ก็โอเคแล้วนะครับบางนี้ขึ้นสูงอ่ะ
ดูดนมพาเรีย
โอ้โหสุดยอดนะครับผมสับขาหลอกนะครับบั้งไฟบั้งนี้หางใหญ่มากๆนะครับผมมีคนกลัวครับ
คิดว่ามันสิราคาเกีย
เออ
คิดว่า
จัดไปนะครับผม
เขาเร็วดันดันเด้อครับเขาเร็วดันดัน
เอาแล้วดันๆนะครับเห็นไหมครับ
เบิ่งเบิ่งคือแตกโคกันสั้นปลายหางซะเนาะ วนลูกวน วน วน
หางมันใหญ่นะครับ
ขยับไปหางนะครับ
รอลุ้นกันไปครับ
ปลายหางปลายหาง
ลุ้นไปหางเสียบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่เสียบนะครับ คน ไปหางไปหางอยู่กรรมการก็พากอยู่นะครับ แต่ยังไม่ไม่เสียบนะครับ ยังรอลุ้นกันต่อไปครับ ยังไม่พูดนะครับ
โอ้ยมันไปยุคปลายด้วยกันละที่ปลายเลย
น้ำหนักไปอยู่ปลายหางนะครับ รอลุ้นครับ
แนวงานขึ้นไม่ได้ดิ แนวงานขึ้นไม่ได้ แล้วงานขึ้นบ่ได้เลยยายห้อง
บ่เสียบแต่นักนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ
บ่ทัดเทียบแต่ว่าเป็นหูนักนะครับ
ไม่เสียบแต่หนัก
สองร้อยครับ
อ้าว <laughs> รอลุ้นอีกแปดสิบ รอลุ้นกันฮะ
ไอ้พี่น้องเบิ้งเลขสามร้อยก้อนนะครับ
อ้าวดูรอเลขสามร้อยก่อน
พี่น้องเบิ้งเลขสามร้อยก้อน
มารอลุ้นเลขสามร้อยก่อนนะครับ
ได้หรือไม่ได้
ลุงหลอดยังไม่เห็นนะครับ
ตำแหน่งหางอยู่เหนือดำเป็นพิ้วครับ
จะสี่นาทีแล้ว ไม่ พี่กดก่อนพี่กดก่อน
เนี่ย ไปโยกไปเดียงนะครับ ไปโยกไปเดียง บอเสียบเลยครับ โอ้ย ว่าท่านเสียบแต่ว่ากับเป็นผู้ที่จบจบตอนนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ
เบิ้งเลขสามร้อยนะครับ ยังยืนยันคำเก่าว่าให้เบิ้งเลขสามร้อย
รอลุ้นเลขสามร้อยนะครับ
ขาดบ่หลายเกินบ่หลาย นี่คือการคำนวณสองร้อยเจ็ดสิบท่านไป
สองร้อยเจ็ดสิบพันไป
เออ กาหนีในผากาปลาในน้ำบางเทือก็มีคาดเคลื่อนเลย
เห็นว่าปะ
แปดสิบท่านไป
สีผ่านไป
ผิวน้ำเงินเป็นน้อยๆยาวๆหางกำลังจะประกอบตัวเข้าไปครับ
บ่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 
เริ่มโตเข้าหาเป็นรับไอ้ชุดน้ำเงิน หลุดรอดมาเป็นดำเป็นน้อยๆ สามร้อยผ่านไป ตามลงมา ได้
สามร้อยห้าวิ
สามร้อยห้าคะแนน
สามร้อยห้าคะแนน ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ ไก่ทองนะครับ